Clear River
ผัดหัวข่าซอยปลาดุกใบยี่หร่าค่ะ ค่ะผัดหัวข่า ปลาดุก ใบยี่หร่ามาดูเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง ก็มีใบยี่หร่า ข่าค่ะหัวข่าซอยนะคะ แล้วก็ปลาดุก พริกแกงพริกไทย เครื่องปรุงรสค่ะไปดูกันเลยนะคะไปค่ะ เจียว เจียวน้ำมันค่ะเจียวน้ำมันปลาดุกเพื่อจะมาผัดพริกแกงนะคะพริกแกงป่าหนึ่งขีด ปลาดุกสองขีดใส่ลงไปเลยปลาดุกอุยนะคะ น้ำปลาทิพรส หนึ่งช้อนแกงซอสฝาเขียวหนึ่งช้อนแกง แล้วก็ ซอสน้ำมันหอยหนึ่งช้อนแกงนะคะ พริกไทยเม็ด พริกไทยอ่อนค่ะห้าช่อแล้วก็พริกชี้ฟ้าสิบเม็ดใส่ลงสุกแล้วนะคะข่าลงเลยค่ะข่าซอยนะคะหัวข่าค่ะซอย หนึ่งขีดค่ะใส่ลงไปเลย ตามด้วยใบยี่หร่าค่ะหนึ่งขีดค่ะ เสร็จแล้วนะคะตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ผัดหัวข่าซอยปลาดุกใบยี่หร่าค่ะ เพื่อนๆลองไปทำกินกันดูได้นะคะ แซ่บถึงใจมากๆหัวข่ากินได้หมดค่ะสมุนไพรไทย กินแล้วช่วยขับเสมหะ ลองมาทำกินกันดูนะคะวันนี้เคียร์ไม่ชิมเนาะเผ็ด เพราะว่าข้าวยังไม่สุกรอข้าวอยู่ นี่ค่ะคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายเลย